ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเอง แล้วก็กลับไปเกิดเสีย
เรื่องไอ้ผีวัดร้างอีกแล้วเหรอวะมันจะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ฤทธิ์เดชของไอ้เด็กนั่นมันเหลือเชื่อจริงๆ
ชาวบ้านก็ลือกันหนาหูว่าที่วัดนั่นน่ะมีผีดุ
บอกชาวบ้านห้ามย่างกรายเข้าไปแถวนั้นเด็ดขาด
นี่ไอ้หนูเอ็งมาทำอะไรแถวนี้ดึกดื่นให้ข้าช่วยพาไปส่งบ้านไหมล่ะ
ข้าไปไหนไม่ได้หรอกข้าต้องเฝ้าวัด
ให้ฉันพามาหาน้าดีไหม
ไม่ต้องพามันไปไหนทั้งนั้น
ข้ามั่นใจว่าใต้วัดร้างนั้นจะต้องมีสมบัติโบราณฝังซ่อนไอ้ไข่มันก็เป็นแค่วิญญาณเด็กที่รอเวลาปลดปล่อยเพื่อไปเกิดใหม่
นี่เท่ากับว่าเอ็งติดอยู่ที่นี่มานานมากแล้วสิไอ้ไข่
สมบัติที่เองเฝ้าอยู่ไม่ใช่กงการของผี
ข้าไม่ใช่ผี ไหนข้าอยู่แบบสงบสงบบ้างไม่ได้เลยหรือ
ปล่อยวางได้ไข่ฉะนั้นเจ้าจะถูกข้ากักขังให้เป็นทาสข้าไปชั่วกับชั่วกัน
พี่ก็แค่ไม่อยากให้เองต้องโดดเดี่ยวอยู่ที่นี่พี่ทำเพื่อเองนะไข่
ออกไป
นี่ไข่เป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นผีเฝ้าวัดอย่างที่คนเขาพูดกัน
ไอ้เที่ยง
ไข่ร้อยผู้มีบุญมาแล้วไข่ถึงจะหมดหน้าที่ ถ้ามีไข่ด้วยแล้วก็ไข่แดงชนะแน่
ช่วยพี่ด้วยนะไข่เอ้ย
วิชากระสุนพด ในตำราระบุไว้ว่าสามารถชนะได้แม้แต่เทวดา
ไอ้หน้าไหนมันทำร้ายเพื่อนกู มันต้องเจอกับกู